สะสมอาหารครบ สี่ ครั้งแล้วนะครับ โดยการใส่ปุ๋ย แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็มีการฉีดพ่นทางใบ ด้วยนะครับ เป็นสูตร ศูนย์ ห้า สิบสาม ยี่สิบสี่ นะครับ ปรากฏว่า ยอดก็ หยุดเดินแล้วนะครับ วิธีการสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือนี่เลยนะครับ ก็คือมันจะอั้นนะครับ มัน มันก็ออก เป็นดอกช่อลูกขึ้นมาด้วยนะครับ อันนี้คือแบบมัน พยายามจะกดยอดไม่ไหวนะครับ มันก็แตกยอดออกมาพร้อมกับตาดอกที่มีลูกด้วยนะครับ อันนี้คือการสังเกตว่ามันพร้อมที่จะพรุนกิ่งแล้วนะครับ ยังไม่ทันได้อดน้ำนะครับ ทางที่ดีก็อดน้ำอีกสัก สองสัปดาห์นะครับ